เรื่องพญานาคนี่ก็บ้ามันก็เป็นที่สนใจของคนอยู่ แต่ว่าผมก็ถือว่าผมเป็นผู้หนึ่งเลยผมก็เคยเขียนหนังสือนะครับพญานาคด้วยกันนะครับสมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีมาแล้วล่ะ แต่ว่าเศร้าหาต้นฉบับอยู่ไสก็บ่เห็นแปลกประหลดประหลาดเด้ บ่ได้ครับติดต่อมาด้านบัดนี้พี่น้องแฟนๆพันธุ์แท้เพิ่นก็แนะนำมา ในในพญาสีน้ำก็เว้าไปหลายเรื่องหลายเล่าแล้วเว้าเรื่องนาคเรื่องหยังให้ฟังในเป็นหยังเพิ่นว่าไปหาข้อมูลต่างๆเก็บของเจ้าของแน่ของอีพ่อทองศรีจันทร์เพ็ญแน่เห็นของท่านอุดรครับจันทวันแน่นะครับนี่ก็ได้เพิ่นเขียนตำนานอุรังคธาตุฉบับลาวนะแล้วก็ตำนานพญานาคลุ่มแม่น้ำโขงแน่ แล้วก็ไปเบิ่งจากหนังสือเก่าๆของครับหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝันแน่โอ้นาคมันเป็นจังซี่ตัวนี่ สำหรับความเชื่อว่าผู้บ่เชื่ออะไรก็แล้วไปดอก อ่าพี่น้องอยากได้หนังสือ เพิ่นโทรมาเพิ่นอยากถามเรื่องครับนรกเรื่องสวรรค์โอ้ยเพิ่นเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งอยู่ในหนังสือเล่มใหม่ผมนะนะ มูลมังดั้งเดิมเลยครับผู้ว่ายาวเว้านะพญาสีน้ำนั่นแหละเล่มใหญ่นี่แหละ เล่มใหญ่เนี่ยพี่น้องสิเห็นว่ามันสิมีละเอียดเบิดผมเขียนละเอียดมากๆเลยนะครับในเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องเทพเรื่องพรหม นะครับอืม เรื่องบาปเรื่องบุญเฮ็ดจังไดจังสิบ่ได้ครับบาปเฮ็ดจังไดเนี่ยครับจังสิไปนิพพานได้ เอ่อเพราะว่าอ่านหลายเห็นหลายแต่ว่าที่เว้าอยู่นี่บ่ได้บรรลุเด้แต่ว่านะครับหลักฐานต่างๆจากนิทมจากนิทานจากครับเอ่อเรียกว่านะครับหนังสือ ทางด้านธรรมะต่างๆนี่นะเอามาเว้ามาคุยอ่านแล้วเห็นแล้วก็แตกฉานไป รับตาไป อ่าบางเทื่อเนี่ยครับคือจังเฮาเขาชานเนี่ยครับเห็นอยู่แต่มันบ่แม่นเด้หาลางเทื่อก็ได้คือฝันนี่ล่ะเอาบางครั้งบางคราก็ดีแต่ว่าครับเฮาต้องใส่ปัญญานะครับสำคัญที่สุดฟังแล้วต้องใส่ปัญญาเชื่อบ่เชื่อคือผมเว้านี่ผมเขียนหนังสือก็สร้างเว้ารายการก็ตามผมบ่ได้เว้าให้พี่น้องเชื่อเด้ แต่ว่าจุดใหญ่ผมบอกให้ฟัง นะรู้มา ว่าไปอ่านเห็นนะครับเว้าสู่ฟัง แต่ว่าครับค้นคว้าตามหลักนะครับไสยศาสตร์เก่าๆนำ บ่เชื่อเลยก็บ่แม่น แม้กระทั่งเรื่องเรานี่มันเป็นเรื่องถกเถียงกันคืออย่างเรื่องนาคนี่นะครับคือกันเรื่องศาสนาก็คือกันอ่า เรื่องเรานี่เรื่องพญานาคเรื่องศาสนาเรื่องการเมืองนี่ครับเว้าเกินสามคนบ่ได้เด้เพิ่นบ่ให้เว้าตัว มีเรื่องโลดครับการเมืองคือกันเดี๋ยวก็เบอร์นั่นเบอร์นี่นั่นก็ย้ายแขวกันย้ายข้างกันเออเรื่องศาสนาคือกันนะครับอ่ามันเรื่องเกี่ยวกับกับปาฏิหาริย์เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับมันเว้ายากเรื่องนาคก็คือกัน แม้กระทั่งนักวิทยาศาสตร์เขาเจ้าก็ว่ายืนยัน ว่ามันมีหรือบ่มีแต่ว่าหากบอกว่าไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์หังบ่เชื่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนั่นสิแหละครับหังว่าอยู่ว่าไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ แต่ว่าหังบ่เชื่อ <laughs> มันก็แปลกประหลาดเด้เรื่องของวิทยาศาสตร์แต่เรื่องของศาสนาก็ไปอีกอย่างนึงเด้อว่าเนี่ยครับการที่ว่าเรื่องศาสนาโอ้มันเลิกเซิง เลิกเซิงมากเลยทีเดียวนะต้องใจเย็นๆ จังเรื่องครับเฮียนม่นต่อกระดูกจังซี่ครับเพิ่นก็ถามหลายเด้เอ่อลางคนก็ว่าพญาสีน้ำมันเบิ่งมันคือตัวเดียวกันกับคาถาอันเจ้าเว้าอยู่เด้แต่ว่าต่อมันเป็นหยังบ่ติดว่าซั่นสรุปว่าเนี่ยเจ้าเฮ็ดบ่ถือลักษณะมันยามเป่าเนี่ยครับเวลาเฮาสิต่อกระดูกเนี่ยเฮาต้องเบิ่งดินฟ้าอากาศนำเบิ่งก้อนเมฆนำคันฟ้าแจ้งๆนี่ครับโอ้ยอย่าไปเป่าเด้อบ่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 จอดดอกมันต้องมีเมฆไหลเข้ามาส้นกันโป๊ะนั่นตัวเจ้าต้องเบิ่งก้อนเมฆนั่งหลับตาเห็นบ่เท่าพอเราคันเมฆบ่มาต่ำกันเราบ่เป่าดิเราบอกเมื่อเฮือนเราเมื่อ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 มื้อเป่าบ่ได้เราสิว่าจังซี่ดิอ่ามื้อใดมานี่ครับถ้าหากว่าเมฆที่ครึมๆจักหน่อยนึงอ่าเมฆไหลเข้ามาส้นกันนี่ครับเราสิเบิ่งตัวนั่นแหละครับมันมีมีมีเคล็ดอยู่เด้อ่ามันมีแนวอยู่วันต่อไปแนวบ่นี้ก็ได้คันเฮาครับศึกษาเฮียนแท้ถึงเด้อ่าบ่เชื่อก็บ่เป็นตาลบหลู่ดอกเอ้าก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนั่นแหละครับคาลาก็สร้างอยู่ เรื่องนาคก็ได้ ผมก็เว้ามาหลายอย่างหลายแนวนาคอยู่โบสถ์เป็นจังไดนาคสะดุ้งเป็นจังไดเอ่อนาคครับท่านเป็นจังไดก็เว้าสู่พี่น้องฟัง คันสิเว้าเรื่องนาคนี่ครับทั้งเรื่องของฮินดูก็มี ทั้งประเทศแขกฮินดูเนี่ยเขาถือว่านาคนะครับเป็นสะพานเชื่อม ภาวะปกติกับแต่ว่าที่สถิตของเทพ ทางยางซูนะครับว่าวิษณุเด้เขาเจ้าเอิ้นนะครับพวกฮินดูเขาเจ้าว่านาคเนี่ยเป็นบันไดให้ย่างไปหาพระวิษณุ ในตำรา ตำนานนะครับอุรังคธาตุอุรังคนิทานอยู่ผูกสามผูกสองผูกสองนี่แหละ เว้าถึงนาคกับคน ต่อสู้กัน บางเทื่อนาคก็ซอยคนเฮาดิ ซอยอย่างไรเอาซอยสร้างบ้านแปลงเมือง และรักษาบ้านรักษาเมืองดิเอาง่ายๆคือสมัยอันธนามูลนาคนะครับเราเฉียดให้กับพญาสุระ อุทกะธนะพญาสุระอุกทกนี่นะครับพญาสุระอุทกนี่ครับอ่านให้มัน ฉาบสลาบสลาบสลวยแน่มันมีเอแน่จังน้อยนะครับอ่านแบบนะครับบาลีก็ต้องว่าครับพญาสุระอุทกะนะครับ <laughs> อุทกะแต่ว่าข้าเจ้ากับส่วนมากเอิ้นพญาครับสุระอุทกนั่นแหละ เพิ่นนี่ไปดูหมิ่น ว่าเนี่ยครับนาคเป็นสัตว์เดรัจฉาน นาคก็เลยเฉียดก็เลยโกรธ พญานาคและกับบริวารก็เลยบันดาลให้เมืองครับหล่มลง แล้วก็ชุดลากพญาสุระนะครับ อุททกนี่ครับทลาพญาสุระ อุทกเนี่ยไปสู่แม่น้ำธนนาที แม่น้ำธนนาทีเนี่ยกะลางคนจะว่าแม่น้ำอย่างเราพญาแม่น้ำโขงเฮาปัจจุบันนี่ล่ะ ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังในประวัติเมืองสกลนคร เนี่ย อันนี้นะครับ แม่น้ำโขงเฮานี่แต่ก่อนเขาเอิ้นแม่น้ำธนนาที ลากไปจนกระทั่งพระองค์สิ้นพระชนม์ครับ ก็เลยได้มีหนองหานหลวงนี่ล่ะแล้วก็แม่น้ำกำความจริงแม่น้ำกำนี่เขาจะบ่เอิ้นแม่น้ำกำเลยครับโอ้ตะกี้น่ะมันอีปันเพี้ยนตัวที่จริงเขาเอิ้นแม่น้ำกำ อ่าเพราะว่าถือว่าเนี่ยครับนาคลากพญาอุทกไปเนี่ยครับเป็นกำ อ่าเพราะว่าพญาครับสุระอุทกเนี่ยถือนาคครับทรมานกำส่วนพญาสุวรรณครับพิงคระก็ได้อาศัยสุวรรณนาคบ่จึงเป็นนาค นาคตัวนี้นาคกุณ ซุ่งคุณธรรม ได้ซอยสร้างบ้านแปลงเมืองได้ร่วมกันครับกับประชาชนราษฎรสร้างพระธาตุเชิงชุม สกลนครเนี่ย แล้วก็พระธาตุภูเพกครับแล้วก็พระธาตุพนมเนี่ยนี่ นี่อยู่ในเนี่ยครับเรียกว่าอุรังคนิทานผูกสอง คันเว้าถึงเรื่องครับ นิทมนิทานครับตำนานเกี่ยวกับนาคในครับบ้านในเมืองไทยเฮานี่ มันมีอยู่คู่กันทุกครับ ทุกภาพเนี่ย โดยเฉพาะนี่ ที่ลุ่มแม่น้ำสายต่างๆเนี่ย ซึ่งเบิ่งแล้วว่าสิเป็นครับวิถีของชาวไทยที่แยกออกมาจากกันบ่ได้ละ แม้ว่าประเทศเพื่อนบ้านเฮานี่บ่ว่าตั้งแต่ไทยครับลาวแน่เขมรแน่พม่าแน่ก็มีเรื่องครับของนาคคือกัน เออ บ่เป็นแต่ซ้ำนี่นะครับเฮาเบิ่งไปฮอดประเทศจีนบ่ล่ะเรื่องนาค ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ก็มีครับเกี่ยวแก่กับเรื่องนาคแต่ว่าของเขาเจ้าเนี่ยเป็นเป็นพญานาคเลย อ่า พญานาคนี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเด้เจกนี่อยู่เมืองจีน ได้รับยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าสูงสุดคือเป็นมังกรน่ะนะเออ ซึ่งเขาเฮาสิเบิ่งกับพี่น้องก็เห็นตัว มังกรกับพญานาคเบิ่งรูปร่างลักษณะคล้ายกันนี่คือกัน ต่างกันก็ที่ว่า รายละเอียดนะครับรายละเอียด แดนแห่งมังกรเนี่ยก็คือแดนแห่งครับความอุดมสมบูรณ์ ความเก่งกล้าสามารถ หรือว่าครับสิเอิ้นกันตามศัพท์ครับมันมวลๆแน่ก็ว่าเป็นเสี้ยน เอ่อเป็นชินนะหรือว่าเป็นเส้นไปจังซั่นแหละครับนะ สัญลักษณ์นี่ครับปรากฏที่ธงชาติของครับภูฏานนี่พี่น้องก็จะเห็นอยู่แดนมังกร บัดนี้นี่บ่แม่นจะมีมีจีนเด้ระดับโลกก็มีเด้นะอืมเฮาสิเบิ่งในระดับโลกแดนมังกร แดนมังกรนี่เป็นแดนนะครับในพญานาคอยู่ในแถบเอเชีย แต่ว่าส่วนแดนนะครับพญาเหยี่ยวพญาอินทรีหรือว่านกอินทรีเนี่ยครับก็เป็นของชาวตะวันตก เทพแห่งน้ำกับเทพแห่งฟ้า ต่างฝ่ายต่างก็ถือว่าตนเองน่ะเป็นใหญ่นะครับและก็เป็นเจ้าแห่งคนธรรมดามัน ซึ่งก็ต่างก็สอดคล้องกับคติเรื่องนาคกับครุฑ เรื่องนาคกับครุฑที่ต่างกันก็เป็นครับนาคกับครุฑนี่กับพี่น้องฮู้จักว่าเป็นศัตรูกัน อ่าเป็นศัตรูกันอยู่ตลอดนะครับแม้ว่าครุฑนี่สิมีอ่าเรียกว่าเนี่ยอภิสิทธิ์จับนาคกินเป็นอาหารก็จริงแต่ว่าเบิ่งแล้วในตำรานี่ครับที่จับนาคตัวน้อยๆท่านได้กินสำหรับนาคตัวใหญ่นะครับวาย ทรงคุณธรรมที่นาคตัวใหญ่มีครับฤทธิ์มีเดชทรงคุณธรรมปั๊บครุฑกะหอยกินบ่ได้คือกันย่อมแพ้นะครับบ่มีสิทธิ์ได้กินเป็นอาหารคือกันนะนี่ก็ได้ นาคนี่ครับในสังคมบ้านเมืองไทยเฮาตามที่ว่ามาสู่พี่น้องฟังนี่บ่ว่าสิเป็นนาคในตำนานหรือว่านาคในความเชื่อของชาวบ้านก็ตามเดิม ก็เบิ่งแล้วได้รับอิทธิพลนะครับได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรม อ่าสองหม่องสองสายก็คือว่าครับมาจากพราหมณ์แน่มาจากพุทธแน่เนี่ยแหละ เอ่ นาคครับทั้งทั้งศาสนาพราหมณ์นี่ก็มีลักษณะเป็นเทพเจ้า ผู้คุ้มครองครับเรียกว่าไงครับศาสนสถาน ศาสนาพราหมณ์ แล้วก็ดลบันดาลนะครับฤทธิ์ให้เรียกว่านาคกลัวนาเกรงขาม แล้วก็อยู่ในฐานะสูงกว่านาคที่มาจากครับสายพระพุทธศาสนาวันต่อไปเออนาคพราหมณ์เนี่ยครับก็นาคพุทธนั่นเถอะ บัดนี้นาคในศาสนาพระพุทธศาสนานี่สิมีลักษณะเป็นให้ว่ายังไงเขาเบิ่งแล้ว นาคบ้านเฮานี่สิเป็นผู้รักษาปกป้องคุ้มครอง ทั้งศาสนาและก็ประชาชน เป็นลักษณะแห่งความครับอุดมสมบูรณ์ แห่งการครับปลูกแห่งปวนฝังพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวหัวชาวสวนเกษตรกรรมนี่แหละ สัญลักษณ์วันต่อไปนาคบ้านเฮานี่ เป็นเสมือนว่าผู้ให้การสนับสนุนการครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาการเกษตร เป็นปัจจัยแห่งการผลิต ซึ่งใกล้ชิดถือว่าเป็นใกล้ชิดกับชาวบ้านนาคเฮานี่ใกล้ชิดกับชาวบ้านทั้งเมืองใกล้ชิดกว่านาคในตำนานในในในตำนานพราหมณ์ ก็สิเอิ้นได้ว่าครับนาคในสายพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นนาคที่ติดดินภาษาบ้านเฮาเอิ้นอยู่กับประชาชน คอยห้ามหรือว่าปาเมื่อครับกระทำผิดพลาด และก็ให้กำลังใจเมื่อประชาชนเฮ็ดดีนาคบ้านเฮา เพราะฉะนั้นอิทธิพลของอันนาคก็เลยแพร่ขยายไปทุกพื้นที่ ที่มีครับลุ่มแม่น้ำและก็พื้นที่ทำการเกษตร ส่วนมาก แต่ว่าเว้าเรื่องนาคคันเฮาบ่คุยเรื่องอำเภอโพนพิสัยนี่ครับที่มี เอ่อเรียกว่าเขาเอิ้นครับบั้งไฟพญานาคโผล่ขึ้นมานี่มันก็สิดูกะไลกะไลอยู่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังบ่เป็นหยังดอกครับใจเย็นๆคอยว่ากันไปเด้อ